อันนี้ก็คือกิจกรรมนี้จะเป็นเกี่ยวกับ ตัวเราเลยนะคะ นักเรียนคิดว่า อ่ะนักเรียนคิดว่า นูริฮัน ฮาวาเชลานักเรียนทุกคนในห้องเรียนเนี่ย มีความ เหมือนกันทุกอย่างไหม อ่าหน้าตาเราเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนกัน เชลาก็หน้าตาแบบนี้ตาคมจมูกโด่ง อ่ะอาริฟาก็อาจจะมีหน้าตาที่ไม่คล้ายกับเชลาเลยอาจจะเป็นตา ตาเล็กกว่านิดนึงอ่า ยิ้มก็หน้าหวานๆใช่ไหมคะยาย่าก็อาจจะตัวเล็กนิดนึงแล้วอะไรอีกที่เราคิดว่า ไม่เหมือนกันเลย อ๋อตัวเราทั้งหมดเลยใช่ไหมคะบางทีก็ไม่เหมือนกัน แล้วทีนี้ครูอยากจะถามว่าสมมุติ อ่า สมมุติคุณครูทำ อ่านี่ขอยืมยาดมของบริหารนะคะ สมมุติอันนี้เป็นยาดมของ คุณครูอ่า ยาดมของคุณครูแล้วก็คุณครูก็วางไว้บนโต๊ะ ครูลืมไง ครูลืมครูก็วางไว้บนโต๊ะนี้ ทีนี้ ทีนี้มีคน ครูครูไปแล้วครูออกจากห้องไปแล้วมีคนมาหยิบยาดมของครูไป แล้วก็ ใช้ใช้ใช้เสร็จแล้ว เอาไปทิ้งหน้าห้องเขาเล่นแล้วก็ลืมไงทิ้งไว้หน้าห้อง ทีนี้ครูอยากจะรู้ว่าใครเป็นคน หยิบยาดมของครูไป ในห้องนี้ คิดว่าครูจะทำยังไงคะ ไม่ใช่หมายถึงว่า หมายถึงว่า ครูจะรู้ได้ยังไงว่าใครหยิบยาดมของครูไป อ่าใครมีความคิดเห็นยังไงบ้าง ครูจะพิสูจน์ว่าใครเป็นคนหยิบยาดมของคุณครูไปครูจะทำยังไงคะ
ต้องใส่
คะ
ต้องใส่
ไม่ค่ะอันนี้ครูสมมุตินะคะนักเรียนครูสมมุติว่ามีใครคนหนึ่งนี่แหละในห้องเราหยิบยาดมของครูไปแล้วทีนี้ครูไม่รู้เลยว่าเป็นใครไม่รู้ว่าผู้ชายไม่รู้ว่าผู้หญิงไม่รู้ว่าใครเลยนะคะในห้องนี้เนี่ย ทีนี้ครูอยากจะรู้ว่าเป็นใครครูจะต้องทำยังไงถึงจะได้รู้
บอกนักเรียน
บอกนักเรียนบอกว่า
เอาไป
อ่าถามใช่ไหมคะถามนักเรียนว่าใครเอายาดมไปแล้วไม่มีใครยอมรับเลยอ่ะครูจะทำยังไงดีคะ
ก็ตี
อะไรนะคะ ดูกล้องวงจรปิดอ่ะสมมติในกล้องวงจรปิดในห้องเราเนี่ยกล้องวงจรปิดส่องไม่ถึงเลยเราไปดูแลในกล้องวงจรปิดไม่เห็นเลยมุมตรงนี้มุมตรงนี้ไม่ได้อยู่ในกล้องวงจรปิดอ่ะทำยังไงต่อ จะรู้เนี่ยว่าใครเอ๊ะใครเนี่ยเป็นคนเอายาดมไป จะทำยังไงดีคะ
หาคนที่ หาคนแบบหาที่แบบคนแบบเล่น
หาคนที่เล่นก็ไม่มีใครยอมรับไง
ขา หนูเห็น แบบ ไม่ไปใส่ผ้าคน ตุ๊กตาด้วย
<laughs> จะจะเห็นได้ยังไงครูสมมุติขึ้นมา ครูสมมุติขึ้นมา สมมุติว่าอันนี้เป็นยาดมของครู แล้วนักเรียนคิดว่า เวลาที่มีคนขโมยของไปเนี่ย ใครต้องมาเป็นคนจับคนร้ายคะ
ตำรวจ
ตำรวจแล้วตำรวจเนี่ยเขาจะรู้ได้ยังไงว่าใครเป็นคนร้าย สมมุติว่า หลักฐานมีของกลางอยู่ตรงนี้นี่นี่คือของที่คนร้ายเขาขโมยไปใช่ไหมคะ ของที่คนร้ายเขาขโมยไปแล้วก็ เขาทำตกไว้ อ่าตำรวจอยากจะรู้ว่าใครเป็นคนขโมยไปตำรวจต้องทำยังไง ไม่มีนักเรียนค่ะสมมติว่าเขาเป็นคนร้ายเป็นคนร้ายอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย เราอยากจะรู้ว่าเอ๊ะ คนนี้ เป็นใครที่ขโมยของไป ไม่รู้ไม่รู้อ่า ทำยังไงดีคะ อ่าสมมุตินะนักเรียนคะเวลานักเรียนจับของอะไร นักเรียนสัมผัสด้วยอะไรคะของอันเนี้ยมันเป็นโดนมันไปโดนตัวมันไปโดนอวัยวะส่วนไหนของเรา
จมูก
เอ๊ะ
จมูก
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ครูหมายถึงยาดมนี่มันไปโดนจมูก เวลาเราหยิบของนี่เราหยิบขึ้นมาเราใช้ อวัยวะส่วนไหนสัมผัสคะ
มือ
ถ้าเราใช้ นิ้วมือเราเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราเป็นคนร้าย เราทำของตกไว้ ตำรวจเขามาเห็นของกลางนี่เก็บไว้เป็นหลักฐานเลยแล้วก็เอาไปพิสูจน์ เขาจะดูจากอะไรคะของเรา ดูจาก
นิ้ว
รอยมือเหรอ
นิ้ว
แล้วทำไมอ่ะรอยมือของเราบางทีอาจจะเป็น เหมือนอาริฟาก็ได้ นักเรียนคิดว่ายังไง รอยมือของเรานี่บอกบอกตัวตนของเราได้ได้ไหมคะ หืม ไม่ได้หรอ อ่านั้นเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันนะคะ
พิสูจน์มือ
พิสูจน์ว่ายังไงคะ
พิสูจน์
ว่า ว่า
ลายมือ
ลายมือของเรา ลองเอาน้ำยาเช็ดมือ ดูซิเจลแอลกอฮอล์มันจะล้าง มันจะล้างได้ไหม ออกไหมคะ อ๋อ ออกเลย เดี๋ยวเราต้องไปล้างมือกับน้ำเปล่าด้วยนะ อ่ะ อืม โอเค ครูจะมี ตลับหมึกอยู่สอง อันนะคะครูจะให้นักเรียนหญิงหนึ่งกลุ่มแล้วก็นักเรียนผู้ชายหนึ่งกลุ่มนะคะแล้วก็เดี๋ยวฟังรอฟังคุณครูอธิบายก่อนนะคะ อ่ะ ไม่เป็นไร อ่ะเดี๋ยวเราสลับกันเราทำมือมือไหนก่อนคะ เราทำมือซ้ายก่อนนะคะข้างบนเป็นมือซ้ายนี่มือซ้ายอ่ะข้างบนเป็นมือซ้ายให้เราทำมือซ้ายก่อน
ครูค่ะเอาสีแดง นี่ หนูชอบสีแดง
เดี๋ยวเราค่อยสลับกันนะคะเดี๋ยวเราค่อยสลับกันอ่ะมือซ้ายคืออันไหนคะ มือซ้ายคือมือฝั่งที่เรา อ่ามือฝั่งที่เราไม่ได้ใช้กินข้าวใช่ไหมคะอ่ะทีนี้มือซ้ายของเราให้เราเรียงจากนิ้วหัวแม่มือก่อน นิ้วหัวแม่มือเราปั๊มเสร็จแล้วเราก็มาเราเราไปกดที่ ตัว ตลับหมึกเสร็จแล้วเราก็มาปั๊มตรงนี้ อ่าไล่ตามลำดับนิ้วเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองทำนิ้วแรกก่อนนิ้วหัวแม่มือซ้าย
นี่เหรอ
นี่นี่นี่ซ้ายมุฮัมมัดอ่ะฝั่งที่เราเปิดอยู่นั้น ใช่เลยค่ะอ่ะหัวแม่ ฝั่งนี้ค่ะ
อันนี้เหรอ
อย่ากระตุกด้วย
ครูครับปั๊มแล้วนะคะ
อ่ะ
อันไหนอ่ะ
มือซ้ายค่ะคุณครูบอก
นี่ อันนี้เหรอ
ไม่ถูกของนุริฮันเชลาไม่ถูกนี่ฝั่งนี้
นี่เหรอครูนี่เหรอครูเขา
อ่าโอเค ไม่ถูกค่ะฝั่งนี้ค่ะอ่า
ของ
โอเคปั๊มหัวก่อนนะคะหัวปั๊มเวลาเราปั๊มนี่เวลาเราปั๊มปั๊มให้มันเต็ม
เอาไว้ถ่ายก่อน
เต็ม อ่ะแล้วเราก็ปั๊มไปเลยค่ะนี่ปั๊มหัวแม่มือปั๊มตรงนี้เลย ไม่ต้องขยับนะคะปั๊มเสร็จแล้วก็
ตรงไหนอะคือตรงนี้เหรอ
ยกขึ้นเลย นี่ค่ะ ปั๊มนิ้วชี้ข้างซ้ายเสร็จแล้วยังคะอ่าเสร็จแล้วเราต่อด้วยนิ้วกลางข้างซ้ายนะคะอ่ะปั๊มเลยค่ะ อ่าระวังอย่าให้เลอะ
ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์ไป เสร็จแล้ว
อ่ะปั๊มที่ ตำแหน่งที่สามเลยค่ะ
ตรงไหนตรงนี้เหรอ
อ่าตรงที่ถัดจากนั้นเลยค่ะใช่ค่ะนุริฮัน
นี่แกนี่เหรอป่ะ ตรงนี้เหรอ ในคุกคะอันนี้เหรอคะ ใช่ไหม
กดเลยค่ะฮาวา
เป็นแบบนี้
อ่าที่
อันนั้น
ให้ตรงตรง ตรงนี้เลยค่ะ ตรงตรงเลยค่ะ
ตรงไหน
อ่ะตรงนี้เลยค่ะมือขวานิ้วหัวแม่มือ
ได้แล้ว ตรงนี้เลยเหรอ ค่ะเขาแบบนี้เสร็จ
ปั๊มตรงๆเลยค่ะนักเรียนปั๊มแบบตรงๆอย่าเอียง ให้ไม่ต้องซ้ำหลายรอบยาย่าถ้ารอบเดียวคือเสร็จค่ะอ่ะต่อด้วย
ตรงนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไม่เห็น
อ่ะต่อด้วยนิ้วกลางเลย โอเคอ่ะทำนิ้วกลางต่อ ไป อ่ะยาย่า อ่ะ ปั๊มที่เดิมกับเพื่อนเรา อันนี้เราเห็นแล้วใช่ไหมคะเป็น
ใช่
ลายนิ้วมืออ่า
ของหนูอยู่
เราก็จะ
นี่ ยาย่า
เก็บลายนิ้วมือนะคะเราจะเก็บลายนิ้วมือโดยใช้สกอตเทป
นี่
ตัดแล้วก็ทำยังไงคะ
ยาย่าด้วยแปะ
ไปอ่ะตรงนี้ก่อนใช่ไหม
น้องยาย่าไปอยู่ตรงนี้
อ่า เราจะเก็บลายนิ้วมือใช่ไหมคะเราจะเก็บลายนิ้วมือเอาไป
สวัสดีจ้า ขอคุณครู ยิ้มให้หน่อย
เก็บหลักฐานบ้าง
ยิ้มยิ้ม
อ่ะดูซิผู้ชายไม่มีใครเลย
เธอไปหรอก เอา
อ่าเป็นไงคะ
ฮาวา น่ารัก
เห็นไหม
เห็น
เห็นแต่ว่าอันนี้ของครูไงอ่าโอเค
ก็ฮาวาหน่อย เฮลโลฮาวิยา
เก็บเสร็จแล้ว ต่อมาอีกคนนึงค่ะผู้ร้ายมีทั้งหมดสามคน
ครูบอกอยู่เรามาจุตุ
บะ
ของหนูอยู่นี่
บะฮะเชมีเชมีเร็ว
นี่ ลาคุณครู
เชมีมาดู
ถึง
คุณครูเก็บลายนิ้วมือเชเอเชมีบะฮะ
ตรงนี้ก็มี
ตอนนี้มีแล้วยังลายนิ้วมือตอนตอนนี้มีแล้วยังตรงกลาง
ยังหนูยังไม่มีครู
ไม่มีใช่ไหมคะอ่ะ
ครูหนูยังไม่มี
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อลิซา
เดี๋ยว
ที่หนึ่ง ยายา ยายาเถอะ
อ่ะฮะขอทานหน่อยค่ะ
เฮ้
อ่ะทีนี้เราก็
เอา
สามารถเอาแกะลายนิ้วมือ
ของเรา ของ ของของใครอ่ะของยาย่า ของยาย่าของอะไร เฮ้ยมันอยู่ที่สติ๊กเกอร์ มันเห็นเห็น สะอาด
อืมจะตุ้มทั้งหมดให้
เห็นเลย
หั่นก่อนอ่ะทีละคน อ่ะไม่ต้องกดแรงนะคะนักเรียนไม่ต้องกดแรงนักเรียนกดแบบ
หนูทำแล้ว
แบบเออ อ่ะลองกดเบาๆเอาออก มันเก็บแบบตู้ไม่ใช่แบบนี้ปั๊มแบบเนี่ยอ่าตัวเห็นไหมเห็นเป็นลายนิ้วมือไหม
เห็นยาย่ากับยาย่า
เนี่ย คดาฟี เอ๊ะ
ขอทำหน่อย
บาฮา เอ็นน้ำมันปุ๊
ยาย่ายาย่าทำทำอ่ะ
ตัว
ครูไข่ยาย่าทำแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมคะอ่าลายนิ้วมืออ่ะของคาราฟีเห็นชัดไหม
นี่ของหนู ของหนูจะเข้าไปตรงนี้ เห็น ทำไมเล็บเธอแบบนั้นอ่ะ
ไม่ชัดอ่ะมันต้องแบบบุคคอแบบก็ห้อมนะ
ของหนูชัด ของหนูชัด ถอยนุ่นทันกำลังไปกลอง
หมด แล้วเดี๋ยว
ดูนะคะ
อ่ะไหนดูซิ
นี่ของหนู ผู้ขายนี่ของหนูนี่ของหนู
โอเคอ่ะ
อะไร เหรอ
เอาอันนี้ คนลงไป คนลงไป อ่ะคนอีกคนอีกคนให้ทั่วทั่วไปเลย
มาทำเอง
เห็นหรือยังคะลายนิ้วมือ
แล้ว
อ่ะลองลองเป่าเป่าใส่สิลองเป่าเป่า
อะไร
เป่าเป่าเห็นชัดหรือยัง เป่าอีกเป่าอีก
ยา
เห็นหรือยัง เห็นลายนิ้วมือของตัวเองหรือยัง
หรือเปล่า
เห็นแล้วเหรอ ลองลองใส่แป้งอีก
เอ๊ะ
มีใช่ไหม
เอ๊ะ
เอาใหม่ ปั๊มหมดเลยปั๊มมือตะซอก เข้าแรง เข้าแรง
ตั้งยา
เอาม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 า เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอ้ยเอง
มา คนแป้งเลยค่ะ
คนแป้งนะคะ คนแป้ง อะไร
ตรงไหนคะลายนิ้วมือ
ตรงนั้น ชอบกินขนม
ตรงไหนเมื่อกี้
เห็นอะไรไหมเอ้
อ่ะ
ย
นี่
ไม่เห็นใครรู้
ยังไม่ทันทำต้มเลยค่ะ
ใครรู้
ไอฟ้าเอา
นู่นนี่เห็นตา
แกะลาย
เห็นตา
อ่าเห็นชัดเลยลายนิ้วมือ เอาขอกรรไกรหน่อยค่ะ กรรไกร ไม่ต้องจับตรงกลางค่ะว่าจับข้างๆค่ะ อืมแกะลายนิ้วมือ ค่ะ อ่ะแกะเลยค่ะ
แกะลายนิ้วมือเขาว่า
ทำไมมันไม่มันไม่ติดตรงนั้นค่ะวะ อืมมันเป็นอากาศใช่ไหมคะ
เขาเอาไว้ได้แล้ว
เจมี่ไม่อยากทำหรอ อ่ะไหนคะว่าลองแกะดูสิ
แกะออกมา
เก็บทั้งหมดไม่เป็นไร
ชัด ชัดชัดชัด เห็นชัดชัดเจนชัดเจน ตัวที่ก็ลูกชัดชัด ชัดเจน ชัดเจน
ไหนอ๋อ
ชัด
ชัดเลยเหรอคะ อ่ะใครต่อคะอ่ะลบกับนี่ก่อน ตรงไหนนะคะ อ่า ชัดไหมคะ โอเค อ่า อย่าจับตรงกลางนะ ติดไม่ถูก แล้วก็ไปจับตรงกลางละ
ไม่ได้
อ่ะ ติดเลยค่ะ อ่า เราสามารถแกะลายนิ้วมือแบบนี้ได้ อ่ะ แกะได้เลยค่ะ โอเค อ่ะ ใครยังไม่ถ่ายอีก ยาย่าเหรอ ยาเฟียไม่ถ่ายเหรอ อ่ะ ปั๊มเลยค่ะ